สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ มาเข้าคลิปปกติของทางช่องของทางสถานีกันนะคะ เมื่อกี้นี้เป็นการรอคนรักเก่าที่นี้กลับ มาที่คลิปปกติของทางช่องคือส่องคนรักเก่า How are you ค่ะ เราจะมาส่องกันว่าชีวิตเขาเป็นอย่างไร ชีวิตเขามีคนใหม่ไปแล้วหรือยัง ชีวิตเขา มีความสุขดีไหม <laughs> อารมณ์ประมาณอยากไปรู้ชีวิตของเขาการส่องคือเราก็อยากไปรู้ชีวิตของเขานั่นแหละ ว่าเขาได้คนใหม่สวยกว่าเราหรือเปล่ารวยกว่าเราหรือเปล่าดีกว่าเราหรือเปล่าเขารักกันหรือเปล่า <laughs> อารมณ์นั้นอารมณ์นั้นอารมณ์อยากรู้นะจ๊ะ คือมีใครๆหลายๆคนที่อยากรู้อยากส่องนั่นแหละ ยังมีความรักอยู่ยังอะไรอาวรณ์อยู่ยังตัดใจไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็แค่อยากรู้อยากรู้ก็ไม่ได้ทำอะไรรู้แล้วก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นแต่เขาอยากรู้นะจ๊ะมากันที่ธาตุแรก ธาตุลมเมถุนตุลกุมค่ะขอดูสถานการณ์ของคุณก่อนสถานการณ์ของคุณจะเป็นเช่นไร นะคะ สถานการณ์ของคุณเป็นเช่นไร ลมได้แก่เมถุนตุลกุมนะคะ The Fool ค่ะ Strength คุณเดินทางไปไหนเนี่ยเดินทางไปไหนมามีเกณฑ์ของการเดินทางมีเกณฑ์ของการเดินทางมีเกณฑ์ของโอ้ระวังเรื่องของสุภาพและอุบัติเหตุด้วยนะคะเดินทางไปไหนไกลๆก็ระวังอุบัติเหตุนิดนึงจะเสียเงินเสียทองโดยใช้เหตุชีวิตคุณเป็นยังไง The Fool ค่ะก็เริ่มต้นใหม่กับชีวิตมีอะไรใหม่ๆบางคนเริ่มต้นกับงานใหม่บางคนเริ่มต้นกับชีวิตใหม่บางคนชีวิตต้องทนต้องสู้ถึงจะชนะยังต้องสู้อีกยาวค่ะ Strength คือความอดทนการปรับตัวความอดทนแล้วคุณเป็นคนดุนะดุ นะจ๊ะ เป็นคนค่อนข้าง จะมีความมานะพยายามชีวิตคุณอาจจะไม่ได้โรยมาจากกลีบกุหลาบไม่ใช่ว่าเดินมาจากสมบัติพ่อสมบัติแม่หรือว่ามีเงินมีทองแต่มาดีได้หรือรวยได้ทุกวันนี้เพราะความมุ่งมานะพยายามอดทนฝ่าฟันนั่นแหละคือคุณเพราะฉะนั้น Strength เนี่ยคุณเป็นคนชอบควบคุมคนอื่นนะเป็นคนชอบควบคุมไม่ว่าจะคำพูดซึ่งดูดุดัน Strength นี่คือตัวแทนของราศีสิงห์สิงห์เป็นนักสู้อยู่แล้วสิงห์เป็นเจ้าป่าสิงห์เป็นคนที่มีอีโก้สิงห์เป็นคนที่ค่อนข้างจะ ดุดันแต่ไม่ใช่แบบตะลุยบางคนดุดันแบบมีความคิด ที่รอบคอบก่อนการจะเดินอะไรไปนะจ๊ะ ชีวิตยังเจ็บอยู่นะมี10ดาบด้วยนะมี10ดาบด้วยยังกลับไม่ได้ไปไม่ถึงหรืออยู่ในอารมณ์ของความรู้สึกที่มัน มันนอยมันเหนื่อยมันเปื่อยมันเซ็ง <laughs> อารมณ์ประมาณนั้นน่ะ เรื่องของความเจ็บป่วยให้ระวังเรื่องของโควิดด้วยนะคะเรื่องของโควิดเรื่องของความสิบดาบเนี่ยอาจจะเสียเงินเสียทองโดยใช่เหตุเกิดการรถเสียรถเสีย เกิดการหรือเจ็บป่วยล้มหมอนนอนเสื่อโดยที่เราไม่ ต้องเสียแต่มันต้องเสียไปอะไรอย่างเงี้ยก็ให้ระวังด้วยวางแผนดีๆสำหรับชีวิตนะคะช่วงนี้ดวงไม่ดีถ้าไปทำบุญทำสังฆทานได้ก็จะเป็นการดีได้จะได้หลุดพ้นนะคะจะได้หลุดพ้นแล้วบุญกรรมที่คุณสร้างสมมาเมื่อในอดีตจะช่วยหนุนนำถ้าเจออะไรที่ไม่ดีผ่านไปก็มองอะไรที่เกิดขึ้นมันดีแล้วอะไรที่จะคือสิ่งบางสิ่งมันต้องเกิดขึ้นมันเป็นอะไรที่เขาได้คิดมาแล้วเพราะฉะนั้นเรามองบวกไว้มันเกิดขึ้นไม่เป็นไรเราเริ่มต้นใหม่ Judgment คือการปลดปล่อยแล้วค่ะการปลดปล่อยแต่ใจของคุณยังเศร้าหมองยังหงุดหงิดรู้สึกหงุดหงิดน่ะ อารมณ์ของคุณยังอยู่ในอาการของความกังวลความหงุดหงิดอยู่ในหัวอาจจะเรื่องหนี้สินอาจจะเรื่องเงินทองอาจจะเรื่องชีวิตอาจจะมีอะไรเข้ามากระทบกระเทือนจิตใจให้ทำให้คุณต้องคิดมาก จิตตก หลายๆอย่างนะจ๊ะ The Death โอ้ระวังความเจ็บป่วยด้วยนะระวังเรื่องของอุบัติเหตุบางคนอาจจะตกงานด้วยให้ระวังจุดๆนี้สำคัญนะคะ ชีวิตของคุณก็พยายามเดี๋ยวโปรค่ะชีวิตของคุณก็พยายามที่จะเดินไปข้างหน้าละค่ะจบจากคนเก่าๆมาก็พยายามที่จะเดินไปข้างหน้าตัดอกตัดใจตัดความรู้สึกแต่มันยังคงมีเขายังคงเป็นประเด็นในใจของคุณยังลืมไม่ได้แหละ นั่นแหละลืมเขาไม่ลงลืมเขาไม่ได้ คุณอาจจะดีลกับคนที่มีอายุมากๆหน่อย45ปีถึง50ปีขึ้นไปอายุต่างกันอายุต่างกันเขาอาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษารักทางไกล อารมณ์นี้แล้วคุณรักเขานั่นแหละประมาณว่าแต่เขาก็ไม่ได้เห็นความสำคัญคุณตัดอกตัดใจแล้วค่ะแต่ว่ายังแค่ตัดไม่ขาดเท่านั้นเองเดินมาไกลแล้วด้วยเริ่มต้นใหม่แล้วด้วยแต่ว่าแค่ยังอะไรอาวรและยังตัดไม่ขาดโฟกัสโอจะมีโชคนะลองไปซื้อลอตเตอรี่ซื้อหวยดูนะคะ ผลบุญที่คุณทำจะส่งเสริมชีวิตคุณนะอาจารย์มองเห็นว่าผลบุญที่คุณทำอะไรก็ตามที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมในอดีตที่ผ่านมาคุณจะเกิดความเป็นธรรมรู้สึกได้ถึง ระวังการเสียเงินเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเสียเงินเสียทองแต่ก็ได้โชคลาภมาเขาเรียกว่า ทุกขลาภ บางคนเสียเงินไปแล้วได้เงินก้อนโตมาด้วยได้เงินจากการขายที่ได้ของฝันของฝากจากคนที่รักหรือซื้อของขวัญให้กับตัวเองเป็นแหวนเป็นต่างหูเป็นสร้อยคอซึ่งมีมูลค่านะคะ อาจจะมีเรื่องของการขึ้นโรงขึ้นศาลขึ้นโรงพักคดีความคุณจะชนะได้รับสิ่งดีๆตอบแทนเพราะมีเกณฑ์ของการไปทำบุญมาหรือไปทำบุญขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาและมีคนมาหยิบยื่นไมตรีคนที่หยิบยื่นไมตรีอาจจะเป็นคนที่เด็กกว่าก็ได้มีคนชอบเยอะนะคะลมจ๋า เลือกสักคนเดะคุณเป็นคนมีเสน่ห์นะคุณเป็นคนค่อนข้างมีเสน่ห์เป็นตัวของตัวเองเป็นคนเก่งเป็นคนเก่งมีคนเข้ามาแต่คุณชอบที่จะอยู่คนเดียวทำอะไรคนเดียวเดินทางคนเดียวไปไหนคนเดียวกินข้าวคนเดียวดูหนังคนเดียวเหงาหน่อยแต่คุณก็มีความสุขตังยังมีเยอะค่ะ9เหรียญนี่คือคนที่ยังมีฐานะหน้าที่คือแค่หวาดระแวงว่ามันจะไม่มีมันจะหมด อาจจะเป็นเขาเรียกว่าจิตตกไปเองอะไรอย่างเงี้ยมันยังมีใช้แต่ก็ระวังไว้ก็ดีแล้วนะคะการขอพรของคุณไปขอพรอะไรมาเนี่ยฮะไปขอพรอะไรมา ช่วงนี้ชีวิตของคุณก็รู้สึกว่าอาจจะมีความสุขคุณอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงมีชื่อเสียงมีหน้าตาดี มีชื่อเสียงในการทำงาน มีฐานะทางสังคมดีประมาณนี้นะจ๊ะ ความรักของคุณก็ตามนะความรักที่อาจารย์มองเห็นเนี่ยจริงๆอ่ะคุณรักเขานั่นแหละแต่ว่าเขายังมามีบทบาทอิทธิพลต่อจิตใจแต่รักนี้ก็คงมันจบไปแล้วล่ะแต่ก็แค่ยังลืมไม่ลงแค่ยังคิดถึงค่ะแค่ยังคิดถึงและคุณอาจจะได้รับข่าวสารไม่ทางตรงก็ทางอ้อมจากเขา ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมเพราะว่าอาจจะโพสต์ Facebook โพสต์ไทม์ไลน์โพสต์อะไรก็ตามแล้วคุณไปเห็นข่าวสารนั้น แบบว่าเห็นแล้วทำให้ใจคุณเจ็บด้วย เห็นแล้วเราแบบเขาโพสต์ถึงใคร เขารักใครเหรอเขามีใครใหม่แล้วเหรอเพราะเราไม่ได้คุยกันสิ่งที่เขาโพสต์นั้นมันคงไม่ใช่เราแล้วแหละ <laughs> เริ่มมองความเป็นจริงเริ่มไม่เข้าข้างตัวเองแต่โพสต์หรือคุณไปได้รับข่าวสารอะไรก็ตามยังเข้ามาสะกิดแผลสะกิดต่อมความเสียใจรู้สึกถึงแบบมันจะโพสต์ทำไมวะคือไม่เห็นก็ไม่เจ็บไงก็อยากไปส่องเขาทำไม ก็อยากไปรู้เขาทำไม รู้แล้วก็เจ็บนี่แหละเขาเรียกว่าการที่เราไปรู้ไปเห็นมันไม่เป็นประโยชน์แถมเป็นโทษกับตัวเราเองด้วยเพราะเราเจ็บไงเห็นแล้วก็คิดมากเห็นแล้วก็ฟุ้งซ่านเห็นแล้วก็เครียดแล้วจะเห็นทำไม อารมณ์นี้ คุณอาจจะดีลกับคนที่เขาใช้สมองมากกว่าใช้ใจนะจ๊ะคนที่เขาค่อนข้างจะ ดูเป็นคนเก่ง เป็นคนแรงดุดันไม่เกรงใจใคร <laughs> ถือดาบแบบนี้ก็ไม่ธรรมดาล่ะสเตนก็ไม่ธรรมดาเอาอย่างเงี้ยต่างคนต่างมีทิฐิในใจต่างคนต่างมีดีอยู่ในพื้นที่ของตัวเองแล้วกันต่างคนต่างมีความคิดและทิศทางในความคิดที่แตกต่าง อารมณ์นี้ ในความรักความสัมพันธ์นะคะ คุณอาจจะไปดีลกับคนที่เขาเจ้าชู้ หรือว่าดูละมุนเหลือเกิน ดูอบอุ่นละมุนใจ แต่เขาค่อนข้างจะมีคนเข้าหาเยอะ ด้วยโปรไฟล์เขารูปร่างหน้าตาเขา ด้วยเราอยู่ด้วยกับเขาแล้วเราอบอุ่น เราอาจจะคิดว่าแบบโอ้อยู่ด้วยเราอุ่นเกินร้อน ไม่เคยมีใครดีกับเราอย่างนี้ไม่เคยอบอุ่นหัวใจ ไม่เคยทำให้เรา ไม่มีใครทำให้เราหวั่นไหวได้ แต่คนนี้ทำได้ อารมณ์เนี้ย อารมณ์เนี้ย นี่คือพลังงานหลักของคุณนะจ๊ะ พลังงานของคุณระวังเรื่องของความเจ็บป่วยกับความคิดค่ะ ความคิดทำร้ายคุณเยอะ เพราะว่าคุณอาจจะคิดเยอะคิดมากแล้วก็คิดน้อย ความคิดเนี่ยทำร้ายคนเยอะมากมายก่ายกอง ถ้าเราไม่คิดเยอะ ถ้าเรามีเขาเรียกว่า เปลี่ยนชีวิต เปลี่ยน mindset ถ้าเราเปลี่ยนความคิดชีวิตเราเปลี่ยนนะ มามัวแต่คิดถึงเรื่องเศร้าๆ ทุกๆ สิ่งที่เรามีอยู่ในมือนั้นเรามีของดี เรามีของดี เราไม่เอาคิดว่าเรามีดี แต่ว่าเราเอาสิ่งที่ช้ำใจทุกข์ใจมาเป็นประเด็นหลักเนี่ย ชีวิตจะไม่ก้าว เพราะฉะนั้นทุกคนมีความรักหรือมีความทุกข์ในใจ ทุกคนมีเรื่องที่บอกใครไม่ได้ หรือมีความรักที่มีความลับอยู่ในใจก็ตาม แต่ว่ามันเป็นมุมมองที่ต่างกัน เราจะมองถึงสุขหรือจะทุกข์อยู่ที่ตัวเราค่ะ ใจของเรานี่แหละน่ากลัวที่สุด ใจเราทำให้เราทุกข์ได้ ตาเราทำให้เรามองเห็นอะไร แล้วก็ทุกข์ได้เช่นเดียวกัน อย่าเสพสื่อมากนัก อย่าเสพอะไรที่ทำให้เราต้องทุกข์ เพราะถ้าเราจิตใจไม่เข้มแข็งหวั่นไหว โอเคไหมอ่ะ ไปส่องกันส่องคนรักเก่า How are you ค่ะ ชีวิตเขาเป็นไง ไปดูชีวิตเขาสิเขาเป็นยังไง เขามีคนอื่นแล้วใช่ไหม ชีวิตเขาเป็นยังไงบ้างคะ อ่ะ ไปดูชีวิตเขากัน ไปส่องชีวิตเขากัน เราส่องตรงๆไม่ได้ เราก็ส่องทางอ้อมเพื่อความสุขและสบายใจของเราหรือเปล่าไม่รู้ ส่องเพื่ออะไรไม่รู้ <laughs> สนองตัณหาตัวเอง อยากรู้อารมณ์นี้ โอ้โห King of Swords เห็นไหม แรงเร็วดุดันไม่เกรงใจใคร <laughs> ไพ่ของคนมีอีโก้ Strength โอไพ่ของคนเก่ง ไพ่ของคนที่ชอบควบคุมคนอื่น ไพ่ของคนฉลาด ไพ่ของราศีสิงห์คุณอาจจะดีลกับสิงห์ ชีวิตเขาต้องการเงินค่ะ Ace of Pentacle การเงินอยากได้เงินก้อนโต หรือต้องการใช้เงินก้อนโตไม่รู้ละนะจ๊ะ Knight of Wands Knight ผู้ถือไม้เท้า คนคนนี้ฝันไกลและไปถึงฝันด้วยนะ เป็นคนที่มีความมุมานะพยายาม ถ้าเขาตั้งเป้าอะไรไว้สำหรับชีวิตเขาจะไปให้มันถึงน่ะ ชีวิตเขาเป็นยังไง ชีวิตเขาอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีงาน มีตำแหน่งสูงขึ้น ความรับผิดชอบก็มากขึ้น นั่นแหละ นะจ๊ะ โอ้เขามีคนใหม่แล้ว Queen of Wands เลย เขาอาจจะได้ร่วมงานกับคนที่เป็นแม่ไม้พ่อม่ายหรือเขามีคนที่เป็นแม่ไม้พ่อม่ายอยู่ตรงนี้ก็ได้นะคะคนคนนี้จิตใจลึกๆแล้วเป็นคนแข็งนอกอ่อนในชอบให้คนเอาใจชอบให้คนเข้าหาอ่อนน้อมถ่อมตน เป็นคนคิดเยอะคิดมากเป็นคนใจบุญอยู่หน้าเขามีความรักครั้งใหม่เหรอจ๊ะเนี่ยเหมือนเขารักใครสักคนที่เป็นแม่ม่ายหรือพ่อม่ายก็ได้หรือผู้ร่วมงานกับเขาก็ได้คนที่ดีลงานลูกน้องเขาก็ได้ นะจ๊ะThe Emperor นั่นไง Emperor ขึ้นมาอีกแล้วจ้ะ ค่อนข้างอีโก้สูงค่อนข้างมีทิฐิในใจแต่เขาเสียใจอยู่กับอะไรเนี่ย ชีวิตเขาเป็นยังไง Temperance มีการเดินทางไกลนะเนี่ย Two of Cups รักใครวะ เขามีคนรักอยู่คนหนึ่งค่ะคนรัก คนที่เป็นแม่ไม้คนนี้ไหมเป็นแม่ไม้เป็นคนเก่งเป็นคนมีความสามารถเป็นคนหน้าตาดีเป็นคนจิตใจดีเขารักกัน Two of Cups เขารักกันแต่ความรักนี้มันไม่ได้สุขสมหวังค่ะเขาน่าจะเดินจากกันไปแล้วล่ะเพราะว่ามันมีไพ่ของ5ถ้วยกับ3ไม้เท้าการรอคอยด้วยการทะเลาะกันรักกันแต่ทะเลาะกันเพราะความไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์เขาอาจจะคุยกับใครก็ตามแต่ไม่ให้ความชัดเจนคุยได้คบได้แต่ไม่ให้สถานะกับใครทั้งนั้นอารมณ์นี้เขามีคนรักเยอะแยะด้วยโปรไฟล์ของเขาหน้าตาของเขารูปลักษณ์ของเขาค่อนข้างมีคนนำเหนอเขามากเป็นที่ต้องการของตลาดเพราะฉะนั้นเขาเองก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกคุณเองก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกโอเคไหมชีวิตของคนเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกทุกคนค่ะไม่ใช่เขาจะเลือกเราแล้ว เราเลือกเขาแล้วเขาไม่เลือกเรามันก็อยู่ที่เขาหรือถ้าเราไม่เลือกเขาก็ได้อารมณ์แบบนี้ Two of Cups เขารักใครนออ่ะ ดูซิทำไมเลิกกันล่ะ ทำไมคุณสองคนเลิกกันเพราะอะไรส่องคนรักเก่า How are you ก็ต้องเลิกกันก่อนถูกไหมถ้าไม่เลิกกันจะไปส่องจะเป็นคนรักเก่าได้อย่างไรหึ ส่องคนรักเก่า ทำไมเลิกกัน รักที่มีประเด็นนะคะรักดีๆเลื่อนผ่านเลยไปนะสำหรับรักที่มีประเด็นรักซ้อนรักคนมีเจ้าของเท่านั้นนะคะ เรามาดูซิทำไมเลิกกัน ทำไมเลิกกันคนนี้อาจจะเป็นคนเก่าๆนะของคุณเนี่ยคือคนเก่าๆที่รู้จักมาเนิ่นนานสามถ้วยเป็นเพื่อนมาก่อนเพื่อนร่วมรุ่นเพื่อนสมัยเรียนได้เพื่อนร่วมรุ่นเพื่อนที่ทำงานได้ The Fool คุณอาจจะไปเจอกับคนที่เขาค่อนข้างจะ มีอิสระในตัวเองสูงมาก เขาเป็นคนรันราปาร์ตี้หรือเปล่า The Devil เขาชอบเรื่อง 18 บวก แต่เขาไม่ชัดเจนกับใคร ชอบเรื่องของ One Night Stand ค่ะ ชอบเรื่องอย่างว่า ชอบมี commitment ชอบดื่ม ชอบสังสรรค์ ชอบเที่ยวกลางคืน บางคนก็ชอบเมาเหล้า แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นคนไม่ดีนะ เขาก็ไม่ได้ คือคนเราจะมีมุมของคน มันมีทั้งด้านสว่าง ด้านมืด ทุกคนมีด้านมืดหมดทุกคนแม้กระทั่งเราเอง เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าการที่เขาชอบเซ็กมันก็ไม่ได้ใช่เรื่องไม่ดี แต่ถ้าในความรู้สึกว่าเขาไม่หลอกลวงใครมันก็ไม่ถือว่าเขาไม่ดี คือเขามีความรักซ้อนเยอะเอาเงี้ย รักซ้อนเยอะ แล้วก็ไม่จริงใจกับใคร ชอบเรื่อง 18 บวก ชอบมีความลับ ชอบโกหก ชอบแทงข้างหลังคนอื่นแล้วกัน ทำไมเลิกกัน เพราะเขามีเจ้าของแล้วไหม เพราะเขามีคนอื่นๆอีกหลายๆคน เพราะเขาไม่จริงใจ เพราะเขาไม่ชัดเจน เพราะเขาเห็นเราเป็นแค่ ของเล่นหรือเปล่า ของตายของเล่น หรือแค่เรื่องเขามองเราในความสัมพันธ์แค่เรื่องเซ็กไหม เขาไม่ผูกมัด เขาไม่ผูกพัน เขาไม่ให้ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนกับใครทั้งนั้น นั่นคือเขาที่เลิกกันเพราะคุณไม่อยากไปเป็นบุคคลที่3ก็ได้ ที่เลิกกันเพราะเขาก็อาจจะพอเขาได้เราแล้วเขาก็ไม่สนใจเราก็ได้ หรือว่าเขาโกหกเราก็ได้ เขาคบคนอื่นซ้อนกับเราก็ได้ นี่คือการเลิกกัน คุณอาจจะดีลกับมังกรสิงห์ ตอนนี้เขาคิดยังไงกับคุณคะ เขาคิดอย่างไรกับคุณคะ Justice เขายังรักอยู่ไหม เขายังคง ความรักอะ The High Priestess คุณไปเจอกับคนที่เขาค่อนข้างจะอีโก้แรงมากแหละเขา เดี๋ยวอีกใบดิ The Love โอ้ แม่เจ้า คุณอาจจะดีลกับตุล น้ำกรกฎมีนพฤศจิก เมถุน The Hierophant พฤษภค่ะ คือถามว่าเขาคิดยังไงกับคุณ เขายังต้องการความสัมพันธ์นี้อยู่ค่ะ คุณกับเขาคงเคยเป็นความสัมพันธ์ที่คุณอาจจะเคยคุยกันถึงเรื่องความสัมพันธ์ที่ไประยะยาวๆ เรารักกันมาเพราะด้ายแดงผูกคอมา ด้ายแดงนี้มาเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ เป็นพรหมลิขิตสวรรค์ลิขิตใครลิขิตไม่รู้ และเคยเป็นความรักในความลับกันมาก่อน เขายังคิดถึง เขายังต้องการคุณ แต่ เราแปะเป็นแค่ช้อยนะ เป็นแค่ช้อย เขาไม่สามารถเลือกคุณได้ The Lover คือ3ดาบ 3เศร้า รักซ้อน เพราะฉะนั้น เขายังต้องการค่ะเขายังปรารถนาในตัวเขายังปรารถนาในตัวเขายังต้องการแต่ว่า7ถ้วย ในความต้องการนั้นต้องเป็นความต้องการที่ตรงกันถ้าสมมุติว่าเขาชอบคุณและคุณมีความต้องการที่จะชอบเขามีความต้องการที่ตรงกันไปต่อแต่ถ้าคุณไม่ทักเขาไม่คุยกับเขาแล้วไม่เอาใจใส่เขาไม่บอกถึงความต้องการเขาอีโก้คุณสูงไม่เป็นไปตามที่เขาต้องการ เขาก็ไม่เลือกเขามีถึง7ถ้วยเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยู่ได้ในความสัมพันธ์ที่แบบนี้ไม่ชัดเจนนะคะความสัมพันธ์นี้ไม่ชัดเจนคุณอยู่ได้เขารับได้อยู่ได้ไปกันได้แต่ถ้าเรียกร้องความชัดเจนไม่มี ถ้าคุณจะคิดว่าความสัมพันธ์ที่คุณอยากได้ในความสัมพันธ์อยากได้แบบนู้นอยากได้แบบอยากได้ความใส่ใจอยากได้การดูแลอยากได้อะไรก็ตามไม่ได้เขาไม่ให้ เขาเป็นแบบนี้นี่คือนิสัยของเขาเขาเป็นแบบนี้แล้วเขาเป็นคนเจ้าอารมณ์เป็นคนเอาแต่ใจเป็นคนแรงเหมือนกันชัดเจนไม่คุยฉันก็ไม่คุยทักมาฉันก็ไม่คุย ถ้าเธออยากคุยก็คุยแต่ถ้าไม่สนฉันก็ไม่สนเธอเหมือนกันอารมณ์แบบนี้นะจ๊ะ เขาจะ take action อะไรไหมคะ เขาจะ take action อะไรไหม The Moon ค่ะ รักในความลับคุณเป็น The Empress ของเขานะคุณเป็นคนที่หน้าตาดีโปรไฟล์ดีดูแลเขาดีเขายังคิดถึงอยู่ เขาคิดอยู่ว่าคุณไปแล้วหรือยังแต่เขาไม่ทำอะไร เขาจะ take action ไหม The World เขาก็รู้ว่ามันจบแล้วล่ะเราแตกต่างกันความคิดแต่การกระทำมันแตกต่างกันแหละเขายังเฝ้ารอคุณอยู่ค่ะ take ไหมล่ะเขารอคุณแบบนี้ก็ไม่น่าจะ take หรอกค่ะ รักนะรักอยู่ต้องการอยู่ถ้าคุณทักไปเขาก็โดดเข้าหาเลยนะ ด้วยความที่เขาเป็นคนที่มีอีโก้และเป็นคนนิ่งๆแสดงออกไม่เก่งคือคนนี้ดูอยู่ใกล้ๆอะดูอบอุ่นแต่เวลาห่างกันไปเนี่ยเหมือนคนไม่รู้จักกันเลยเพราะฉะนั้นเขาทำเหมือนเขาแสดงออกไม่เป็นมั้งเขาใส่ใจคนอื่นไม่เป็นเขามีแต่คนใส่ใจเขามีแต่คนเอาใจเขามีแต่คนเข้าหาเขาเขาเลยไม่แสดงออกถึงความใส่ใจคนอื่นเขาทำไม่เป็นมั้ง น่าจะเพราะด้วยความเป็นเขาเนี่ยไพ่ใบนี้เขายังรักโอ้โห1ถ้วย2ถ้วยเขายังรักเขายังต้องการเขาจะ take action ไหมล่ะ The Hermit ค่ะจะไปบวชแล้ว คือเขามีโลกส่วนตัว Hermit เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงแล้วคิดเยอะคิดมาก คิดเองเออเองคิดนานคิดช้าถ้าอะไรที่เขาไม่มั่นใจเขาจะไม่พูดเขาจะไม่ take action ออกมาเขาจะไม่ทำอะไรเขาเก็บความรู้สึกเก่ง เขาไม่รู้จะทำอะไรได้กับความสัมพันธ์นี้ได้แต่อยู่นิ่งๆในถ้ำของเขาเอง Hermit เป็นพวกนักบวชมี มีโลกส่วนตัวสูงเขาไม่ค่อยชอบให้ใครไปล้ำในพื้นที่ล้ำเส้นในพื้นที่ที่เขามี ถ้าเขาอยากทำอะไรเขาทำเองไม่ต้องบังคับเขาอยากทำ ถ้าเขาจะทักหมายความว่าเขาอยากทักเขาอยากคุยแต่ถ้าเขาไม่ทักคือเขาไม่อยากคุยเขาไม่ต้องการเปลี่ยนตัวตนเปลี่ยนเขา เขาไม่ต้องการเปลี่ยนตัวตนของเขาเพื่อใครคุณยังชอบไหมชอบรักไหมรักแต่คุณยังไม่ได้สำคัญขนาดนั้นหรือเขาเป็นคนแบบนี้ของเขาแก่ปะ เขาต้องการความสัมพันธ์เขามีคนอื่นแล้วหรือยังคะเขามีคนอื่นไปแล้วหรือยังในขณะที่คุณไม่คุยกับเขาเนี่ย เขามีคนอื่นไปแล้วหรือยังในหลายๆครั้งที่ผ่านมามีสิมีคนเนี้ย Queen of Wands เนี่ยไม่รู้ใครแม่ไม้ หรือคนที่ร่วมงานกับเขาก็ได้นะเป็นผู้ร่วมงานเป็นรุ่นน้องเป็นคนร่วมงาน มี เขาหลายๆครั้งที่เขาเจอความสัมพันธ์ที่เขาก็วิ่งตามอยู่นะแต่เขาก็เจ็บปวดกับความสัมพันธ์นั้นๆเลยทำให้เขาตั้งกำแพงมั้งเลยทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องทำอะไรเพื่อใครแล้วมันเหนื่อยมันเหนื่อยตัวเขาเองเขาก็มีปัญหาในเรื่องครอบครัว Six of Cups คนรักเก่าเด็กกว่าค่ะมีคนคนหนึ่งไม่รู้ว่าเป็นคุณไหมนะ เป็นแม่ไม้ก็ได้พ่อไม้ก็ได้เด็กกว่าเป็นเพื่อนร่วมรุ่นสมัยเรียนประถมมัธยมมหาลัย เขายังรอคอยคนคนนี้อยู่ค่ะ เขารอคอย คนนิ่งอยู่คนที่นิ่งคนที่มีเสน่ห์มากๆโอ้ยเขามีคนในหลายๆคนนะ สามถ้วยเป็นเพื่อนร่วมรุ่น คนคนนี้เป็นคนมีเสน่ห์ชอบมีเพื่อนฝูงเยอะ คุณหรือเปล่า คุณหรือเปล่า คนที่มีเสน่ห์เพื่อนฝูงเยอะคนที่ดูเป็นโสด คนที่มีแบบ คนเข้าหาเยอะอ่ะ ชอบไปปาร์ตี้ hang out มีเพื่อนฝูงเยอะหมายถึงเพื่อนฝูงไปเที่ยวไปสังสรรค์เยอะเขายังคิดถึงคนคนนี้อยู่มันมีสองคนเลยนะไม่รู้ใครบ้างเนี่ยมีสองคนค่ะ อีกคนหนึ่งเป็น Queen of Wands โอเคไหมอ่ะเขาต้องการความสัมพันธ์แบบ ถ้าเขาฝากบอกได้ ถ้าความในใจที่เขาบอกคุณได้เขาต้องการบอกอะไรกับคุณคะฝากบอกว่าอะไร เขาขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นะ เขาไปกราบขอพรให้คุณได้กลับคืนมาขอให้อะไรก็ได้ดลจิตดลใจให้คุณกลับคืนมาในที่นี้แต่ถ้าจะให้เขาต้องทำอะไรนั้นเขาไม่เลือกที่จะตัดสินใจทำอะไรเขาอยู่นิ่งๆเพราะเขาไม่รู้ว่าการอยู่แบบนี้ สองดาบ เดี๋ยวก่อนนะเขารอคุณอยู่ค่ะเขายังรักและรอคอยค่ะ ใช่ แต่เขาก็มองว่าคุณจะไม่กลับมาหรอก คุณก็มี Queen of Swords คุณเป็นคนแข็ง คุณเป็นคนตรง คุณเป็นคนแรง คุณเป็นคนค่อนข้างมีความคิด เขาไม่แน่ใจแล้วล่ะ ในความสัมพันธ์นี้ว่าคุณไปมีใครแล้วหรือยัง หรือเขารู้สึกว่าการวิ่งตามคุณในใจของเขาเขาวิ่งตามนะ ต่อให้การกระทำไม่เคยบังเกิด แต่เขารู้สึกว่าเขาทำให้คุณมากแล้ว อะไรที่เขาเคยทำอะไรที่เขาเคยพูดคือหมายความตามนั้นจริง ๆ แต่เขารู้สึกว่าการวิ่งตามแบบนี้เขาไม่ชอบ เขาอาจจะมีครอบครัวแล้วก็ได้ เขาเบื่อกับอะไรอดีตที่ผ่านมาเขาอาจจะเคยวิ่งตามความรักมาก่อนแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จ ถ้าคุณไปดีลกับคนที่เขามีครอบครัวแล้วเนี่ยเขาคงกลับไปหาครอบครัวเขาแล้วล่ะ เพราะเขาดูว่าความรักเขาไม่ประสบความสำเร็จ เขาจะเจ็บทุกครั้งเพราะคนรับเขาไม่ได้ในสิ่งที่เขาเป็นค่ะ นั่นแหละเซ็งเบื่อหน่ายกับสิ่งที่มีอยู่ The Emperor แต่เขาก็จะคือนิ่งอ่ะ เขาก็จะอยู่ได้ เขาก็จะแสดงให้คุณออกว่า เขาก็จะแสดงให้คุณได้เห็นว่าเขาอยู่ได้โดยที่ไม่มีคุณหรอก เขาไม่เป็นอะไร ชีวิตเขามีความสุข มีครอบครัว มีความอบอุ่น มีทุกอย่าง เขาไม่เป็นอะไร แต่ในใจของเขา มันไม่ได้เป็นเหมือนท่าทีที่แสดงออกมานะจ๊ะ โอเคไหมอ่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description บอกด้วย อย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ @afe0329y ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ